3 สิ่งนะครับที่นักโปรโมทแอปพลิเคชัน Droprich มือใหม่มักจะเริ่มต้นกันผิดๆนะครับสิ่งแรกก็คือนะครับเมื่อสมัครเสร็จเป็น BO เสร็จนะครับคุณอยากจะออกไปโพสต์หรือว่าอยากจะออกไปโปรโมททันทีนะครับอันที่2นะครับคุณอยากจะโพสต์ขายทันที หรือมักจะถามเสมอว่าจะเริ่มต้นขายยังไงนะครับหรืออันที่3นะครับอยากจะออกไปยิง ad เลยนะครับถ้าเกิดคุณเป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่พยายามจะทำพฤติกรรม 3 ข้อนี้นะครับให้เบรกเอาไว้ก่อนนะครับเบรกเอาไว้ก่อนเพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดคุณใช้ความรู้แบบเดิมนะครับที่คนข้างนอกเขาใช้กันทั่วไปเนี่ยแล้วเอามาโพสต์ขายนะครับมันก็คงประสบความสำเร็จกันไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเหตุนี้นะครับ Droprich ของเราจึงมีกลุ่มสอนงานนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้รู้วิธีการปิดการขายนะครับวิธีการเทคนิคการคุยกับคนใหม่นะครับหรือแม้แต่สคริปต์นะครับเราก็มีให้เป็นช็อตๆให้คุณได้พูดตามสคริปต์โดยที่ไม่ต้องไปคิดสดด้นสดหรือออกอ่าวไทยไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อคุณนะครับเริ่มเข้ามาเป็นนักธุรกิจ Droprich แล้วเนี่ยสิ่งแรกที่คุณจะต้องเรียนรู้ก็คือการเข้ามาเรียนรู้ในกลุ่มสอนงานครับก็จะมีทั้งกลุ่มใหญ่ของบริษัทนะครับหรือนะครับทีมไหนที่มีผมเป็นที่ปรึกษานะครับผมจะทำคอร์สขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับประมาณ 3-4 คอร์สนะครับเพื่อที่จะให้คุณได้เริ่มเรียนรู้แบบฉบับเข้าใจง่ายๆ ปูทางให้ก่อน เมื่อคุณเก่งก็ค่อยเข้าไปเรียนรู้ในกลุ่มใหญ่นะครับอันนี้คือที่กลุ่มที่ผมดูแลอยู่เท่านั้นนะครับที่จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะครับหรือว่าใครนะครับที่กำลังมองอยู่ แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจยังไม่กล้าตัดสินใจสักทีว่าทำไมนะครับฉันจะเริ่มได้ไหมฉันจะทำได้ไหมให้คุณถามตัวเอง 2 ข้อครับ ถามว่า 1. คุณสามารถที่จะจัดเวลาเรียนรู้ได้ไหมนะครับวันละ 1 ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงนี่แหละเริ่มต้นนะครับคุณตื่นเต้นกับสิ่งที่จะมีความรู้ใหม่ๆเข้ามาไหมนะครับอันนี้คือเรื่องแรกนะครับหรือเรื่องที่ 2 ก็คือ ถ้าเกิดคุณดูผลลัพธ์แล้วนะครับที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยนะครับไม่ว่าจะวันละ 3-4 พันนะครับหรือว่าวันละ 7-8 พันหรือวันละหมื่นเหมือนที่หลายๆ คนเขาได้กันเนี่ย คำถามคือถ้าเกิดคุณเรียนรู้ตรงนี้ไปสัก 2 เดือน 3 เดือน 6 เดือนหรือ 1 ปี แล้วคุณมีรายได้แบบนี้ แล้วมันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถามตัวเองครับว่ามันจะคุ้มไหม กับการที่จะเสียสละมาเรียนรู้ตรงนี้ คุณตอบตัวเองให้ได้ 2 ข้อเนี่ยครับ ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุ้ม ผมพร้อมที่จะสอนคุณนะครับ ผมมี list ว่า step 1 2 3 4 คุณจะต้องเดินยังไง คุณแค่เดินตามระบบของเรา เรามีระบบช่วยขายเพียงแค่คุณเดินตามระบบ 100%รับรองคุณมีรายได้แน่นอน ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าวิธีการเริ่มต้นแบบ 1 2 3 จะต้องเริ่มแบบไหนบ้าง เพื่อที่ให้มือใหม่นะครับนักโปรโมทแอปพลิเคชัน Droprich จะได้ไม่หลงทาง เจอกันคลิปหน้าครับ โอเค